สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Hobby Gang ครับ
Hobby Gang นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Exotic Friends and Contest นะครับผม เราอยู่กันที่ซีคอนบางแคนะฮะ แล้ววันนี้
แคบางคน
แคบางคนเนี่ย
คนบางแค
เดี๋ยวมุกนี้แม่งโคตรวินเทจรู้อายุเลยพี่
อ่าโถผมวินเทจอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันดีกว่าว่างานมีอะไรบ้าง
ครับผมไปไปกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตร
ซื้อบัตรทำอะไร
สัมผัสสัตว์กัน
คุณจะสัมผัสตัวอะไรบ้าง
อย่างแรกผมสัมผัสพี่ตูนก่อนนะ แล้วก็พาพี่ตูนไปเจอกับตัวอะไรประหลาดประหลาดๆกันวันนี้
ไม่จับงูนะ
ซื้อบัตรหน่อยครับผม
คุณเหมาสองเลยเหรอครับ
อ่าเหมาสองก็ของคุณกับของผมไง
ของผมด้วยเหรอผมต้องจับด้วยเหรอครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ่าก็บัตรนี้จะเป็นบัตร วี ไอ พี นะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะฮะเดี๋ยวงานแบบนี้จะมี ก็สามารถติดตามได้ทาง นะครับผม
เดี๋ยวเราไปสัมผัสสัตว์กัน
โอเค
เอิร์ธอยากให้อาหารตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
ลูกผมเลยนี่ไงหมูนี่ไง
โอ้
จริงๆผมอยากได้ไปที่บ้านมากเลยนะ แต่ว่าเราเห็นในเพจ
มันไม่
บ่อยๆด้วย
แคะนะ
เวลาเขาขายอ่ะเขาบอกว่ามันแคะ
เออ
เราพอซื้อกลับบ้านมันไม่แคะตอนนั้น
เหรอ
เราก็เลยไม่กล้าซื้อนี่เป็นเต่าสุมาต้าเขาเรียกว่าเต่าบกนะฮะปกติเวลาคนเลี้ยงเขาก็จะไม่ไม่ให้น้ำเท่าไหร่ก็จะให้กินเฉพาะพวกอาหารหรือว่าเป็นอ่าอาหารแช่น้ำหรือว่าเป็นผักที่แช่น้ำมาแล้ว
เต่าอะตามความเชื่อของคนเรามันจะบอกว่ามันเคลื่อนไหวช้าใช่ไหมแต่บางพันธุ์อะเคลื่อนไหวเร็วเร็วใช่ อันนี้เวลาเล่นดนตรีต้องไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
ทำไมฮะ
conduct ไง
สีสีน้องเป็ดนี่เขาเขาไม่ค่อยเหมือนเป็ดปกตินะ
ใช่มันเหมือนเป็ดที่ไม่ได้อาบน้ำมันสีเหลือง
ไม่น่าจะใช่นะ อันนี้อะไรเนี่ย ไก่ชิคกี้ ไก่ไก่มีขนมีผม คุณกลัวไก่เหรอ
อ่าความลับของผมครับนักร้องนำวงไมทันกลัวไก่เอ้ยพี่กลัวอะไรวะไก่ไม่เห็นน่ากลัวเลย อดีตเลยครับตอนเด็กก็คือเมื่อก่อนอ่ะบ้านอ่ะไปเจอไก่หลงมาใช่ไหมแบบว่าข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่พี่แล้วทีเนี้ยเขามันหลงมาบ้านผมผมก็เลยเก็บไว้ให้เขาเพราะเขาไม่อยู่บ้านใช่ไหมมันปีนหลังบ้านเข้ามามันหลบฝนนะพี่แล้วมันพองขนไก่กลัวแล้วก็ติดเป็นภาพมาเลยว่าไก่แม่งน่ากลัวใช่โตมาก็เลยกลัวไก่
แค่นั้นนะ ไอเอิร์ธมึงปัญญาอ่อนมากเลยไอ้เหี้ย
story พี่เอิร์ธหมดไปยี่สิบนาที
ไม่แล้วอย่างนี้อย่างนี้จับได้ไหมจับได้ไหม
อย่างนี้จับไม่ได้พี่แต่ดูได้
เฮ้ยลองดูดิคุณลองคุณลองเฮ้ยยอดวิวนี่จะเป็นถึงแสนนะถ้าคุณจับ
ใช่ถ้าพี่ไปแตะเนี่ย
เออ
แตะเดียวพี่ทัชเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย
ยอด
ไปตัดต่อหน้าซูมหน้ากูตอนเซ็งด้วยนะ
It was at this moment he knew. He fucked up.
อ่ะลองก็ได้ปะ
เอ้ยอ่านี่
อย่าจิกกูนะ
เฮ้ยเอ้ย
สวัสดีไอ้หนู พี่ได้แล้ว
นิดเดียวเองโถ
ดูตัวดูไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นดูไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้น่ารักมากเลย
ไก่ black metal เนี่ยโอ้กระต่ายที่ทางคุณเลยคุณเม้ง
เออผมผมเลิกเลี้ยงไปแล้วกระต่ายอ่ะเลี้ยงตัวเองเนี่ย
คือสัตว์อะพี่เวลาเราเลี้ยงอะเราก็เหมือนแบบว่าเราเลี้ยงไว้แบบว่าเราดูแลเขาใช่ปะแล้วเราก็ให้ความรักเขาสักวันหนึ่งเขาจะเยียวยาเราคืนเว้ย
อันนี้คือ
มีแต่คนอ่อนแอนะเลยพวกมึง
ซุ้มงูใช่ไหม
ซุ้มงูมีเยอะมากพี่หมิง
ไม่ช่วงนี้คนฮิตเลี้ยงงูกันนะ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น black black king
Bar Black King Bar
ผมเคยอยากได้มาเลี้ยงอยู่ค่อนข้างแพงนะตอนนั้นตัวเล็กๆมันจะขายประมาณ ห้าพันบาท
อันนี้อันนี้โตยัง
อันนี้โตแล้วโตแล้วแล้วโตกว่านี้ได้อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ผมว่าเด่นผมว่าได้กว่านี้
แต่ว่าไซส์ก็ประมาณเนี้ยไซส์ประมาณนี้อยู่แล้ว
ไอ้พวกนี้มีพิษหมดเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเหรอเพราะสีมันโหดเหมือนจะมีพิษเลยนะ
ไม่มี ใช่
เหมือนจะมีพิษ
ปกติพวกนี้ถ้าพวกนี้กัดอะผมว่าผึ้งต่อยกับมดกัดเจ็บกว่าไม่อ่าพวกพวกนี้เขี้ยวมันจะไม่ฝังก็คือมันมันจิ้มแล้วมันก็เอาออกเฉย
ตัวนี้ตัวนี้ทำไมสีเหมือนไม้
ๆตัวนี้
อันนั้นขอนไม้อ๋อนี่มัน
อันนี้คือ white lip ใช่ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันโดนแสงเนี่ยสีมันจะออกคล้ายๆคล้ายๆโฮโลแกรมปัญหาของมันคือเวลาเราหยิบออกมาเนี่ยมันจะชอบฉกมั่วนิดนึงอันนี้เป็นอ่า
ไพทอน มันจะเหลือบเหลือบใช่ไหม ทำไมเพราะอะไร
green tea เป็นเป็นงูหลามเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าหลามต้นไม้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะค่อนข้างดุถ้าเกิดว่าเราเข้าหามันอ่ะเราเปิดเข้าไปแล้วเข้าทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะงับทันทีเลยแล้วปากเขาจะกว้างมากแต่ถ้าเวลาเวลาเราเข้าหาเขาอะเราต้องเข้าหาจากข้างหลังจับได้ไหมครับจับได้ครับถ้าถ้าเวลาฉกเนี่ยเขาจะทำคอเหมือนตัว
อ๋อเหรอ สวยเท่
S
ผมขอรูปนิดนึงเฮ้ยอย่าหันหัวมาตรงนี้เด็เอ้ยมันจะฉกกูแล้ว
กลัวกันทั้งงานเนี่ยทารันทูล่าเขาจะอยู่อย่างเงี้ยของเขาเฉยๆเขาตกใจเขาก็จะเขาจะเตะขนใส่แล้วพี่ก็จะมีอาการรู้สึกคัน
ถ้าเขาตกใจอ่ะ
เอาจัดการเลยเอิร์ธเอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยทำไมคุณต้องเอา
เขาจะมี นี่แบมือดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ก้นมันแตกนะพี่ถ้าถ้าเมื่อกี้ตกตกในเคสแบบเมื่อกี้มีโอกาสที่ก้นเขาจะแตกได้เลยนะแล้วเขาจะตายได้เลย
อืม เราขอโทษนะเราไม่ตั้งใจนะ
อ๋อแล้วพวกอาหารการกินเขาล่ะครับมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับต้องเลือกอะไรพิเศษไหม
ปีโป้เลยครับ เพราะว่าตามธรรมชาติพวกนี้เขาจะกินพวก อ่าอาหารที่มีน้ำตาลอย่างพวกอ้อยผลไม้หรือว่ายางไม้รสหวานพวกเนี้ยครับ
เนี่ยเลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงไม่ยาก
กิ้งก่าประเภทเนี้ยเตกูเนี่ยเป็นสัตว์เป็นกิ้งก่าที่มีความฉลาดมากที่สุดเล่นอยู่กับแมวกับหมาก็อยู่ได้ไม่กัดไม่กัด
อันนี้อันนี้กินพืชหรือกินกิน
ส่วนใหญ่ก็เป็นบาร์เป็นเป็นไข่ไข่ดิบก็มีเป็นเนื้อเป็นอาหารเม็ดหรือว่าเป็นพวกแบบผักใบอะไรพวกนี้ก็ได้
เห็นมันหน้าตาคุณคุณเตกูนี่ใช่ต้นแบบเวลาแบบว่าในเรื่องนารูโตะแล้วไอ้คันคุโร่มันเอาไปทำเป็นหุ่นเชิดปะเนี่ยขึ้นรูปก็ได้ในหุ่นเชิดของคันคุโร่มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นกิ้งก่าหน้าตาเหมือนเกกูมากเลย
โอ้นี่เขาฟี featuring กันนะ โอ้มันกัดมันกัดมันกัดเลยอ่ะ เย็นเย็นลงหน่อยเว้ย
มันมันงุนง่านมากเลย
พอหนุ่มพอหนุ่มเย็นหน่อยพอหนุ่มพอหนุ่มใจเย็นๆ เฮ้ยกระดกคอด้วยอ่ะ
เออมันมันเหมือนมันไม่
เฮ้ย
มันมันไม่ค่อยสบายตัวนะ
ตอนนี้เราเดินถัดมาจากบูธน้องกบนะเมื่อกี้
ใช่ก็จะเป็น
คือบูธของ
แมงมุมทารันทูล่า
ทารันทูล่า
อ่าสำหรับที่นี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์หน่อยอะไรเงี้ย
ทำไมต้องให้ดินเขาอยู่ทุกกล่องด้วย
เขาเป็นแมงมุมดินฮะ
เขามุดดินปะ
ก็บางตัวก็จะทำโพรงทำอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อคือต้องมีดินเท่านั้นถึงจะเลี้ยงได้
จะเป็น sphagnum moss ก็ได้แล้วแต่ขุยมะพร้าวดินอะไรประมาณนี้
พี่เจมส์สัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านหน่อยดีกว่านะ
สวัสดีครับวันนี้มีแมงมุมมากี่สายพันธุ์ครับ
ตามนี้เลยค่ะแล้วก็จะมี อันนี้อีกสองสายพันธุ์
อ๋ออันนี้เป็นอ่า curly hair ใช่ไหม curly hair อ๋อ Honduran เหรอ อ๋อ Honduran
อ้าวอ้าวคุณเจมส์ความรู้คุณไม่ไม่ปึกเลยอ่ะคุณไม่ได้เนี่ย
คุณไปฟังเขาก่อน
มันเป็นพันธุ์เดียวกันค่ะแต่ว่าเป็นคนละประเทศ
โอ้นี่เตรียมกันไหมเนี่ยคุณ
ใช่ไหมใช่ไหม เวลาเขาเรียกฮอนดูรัสกับ curly hair เนี่ยมันมีความต่างกันยังไง
ต่างกันที่ขนค่ะขนขนของฮอนดูรันจะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลส่วนขนของ curly hair จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะพี่
อ๋อ
ใช่เป็นขาวๆ
แต่แต่มันจะดูคล้ายๆกันเลยใช่ไหม
ขนลุกขนลุกขนลุกไม่รู้เลี้ยงกันเขาไปได้ไงขนลุกมากเลยกลัวคุณกลัวไหม
ตัวนี้มันเป็นไซส์
ใส่หัวเลย
ใช่ไหมไซส์ลิงใช่ไหม อ่ะตอนนี้ใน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 บูธเราเนี่ยมีบูธอ่ามีตัวไหนที่ rare ที่สุดที่เราหยิบมาครับหมายถึงหมายถึงเรื่องสีหรือว่าเรื่องความหายากในในในตลาด
ราคาราคาว่ะ
ความหายากอะราคาถ้ามีแพงที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น Blue Leg
นอกจาก Golden Blue Leg เนี่ยมีตัวไหนที่เด็ดกว่านี้ไหมครับ
君の虜になってしまえばきっと
ไปเลยไปเลยพี่เม้ง
นี่ถูกใจตากล้องมากเลยถูกใจตา
ชอบนะชอบดูแต่ว่าไม่กล้าจับอ่ะ
ที่จริงเลี้ยงได้นะแต่ว่าเลี้ยงไว้ในกล่องอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาออกมาจับก็ได้
เอาแล้วจะดูแลเขายังไงครับผม
พวกนี้เวลาเราเลี้ยงมันเหมือนปลาทองเข้าใจไหมเราไม่จำเป็นต้องอุ้มปลาทองออกมาข้างนอกก็ได้
อายุอายุกี่ปีครับโดย
โดยเฉลี่ยใช่ไหมคะประมาณสิบห้าปี
แต่ส่วนใหญ่เลี้ยงไม่ถึงหรอกขายออกหมดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวฝากให้พี่เขาฝากร้านหน่อย
อ่า
เดี๋ยวพี่ฝากร้าน
ก็เดี๋ยวฝากติดตามเพจ V Spider Thailand ด้วยนะคะ
V Spider Thailand
มามาซื้อที่ร้านที่บูธนี้ได้ก็อันนี้คือจากราคาป้ายลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเข้าไปซื้อในเพจแต่ว่าจะไม่ได้ลดก็ฝากร้าน V Spider Thailand ด้วยค่ะ
จริงๆก็น่ารักเหมือนกันนะ
น้องมาแล้วเนี่ยเรา
อ่า
เรากำลังจะจับ
เฮ้ย
ได้คิวที่ห้า
ผมก่อนผมสี่เฮ้ยนี่คือเจ้าป่าฮะเจ้าป่าใส่ผ้าอ้อมด้วยผมผมกำลังจะพีชีพนะครับตอนนี้ครับ อ่า อันแน่
ทิ้งบอมเหรอทิ้งบอมเหรอ เออมันมันไม่ชอบมันไม่ชอบไอ้ตูน
คนบ้าอะไรขนาดนกยังเกลียดเลย
เดี๋ยวมันก็เกาะได้แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้กูถ่ายเสือร้องกูเป็นร้องกูแข็งเป็นหินแหมอันนี้ไปถ่ายเยี่ยอะไรกันเสาเลยพี่แหม
อยากให้พี่ฝากช่องทางติดต่อเลยครับว่าแบบเฮ้ยคุณสนสนใจไหมอยากดูน้องเขาบินหรือว่าอยากแบบถ่ายรูปกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมก็มีเก็บเรื่องราว story ของเขาไว้ใน YouTube ครับผม
อ่าครับผม
S T Y L E สไตล์ครับสไตล์แล้วก็ K N I G H T ครับสไตล์ไหนก็จะมีเกี่ยวกับนกฮูกนกแก้วหรือว่าเราไปฝึกสัตว์ที่ไหนเราก็โชว์ให้ดูได้
อันนี้คือใครก็ได้คือพาไปดูได้
ไปดูได้เลยครับหรือว่าจริงๆเราจะมีนัดด้วยครับอย่างสมมติพี่อยากไปเล่นกับนกแก้วอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศไปดูนกแก้วบินกินกาแฟกันเดี๋ยวผมทำนัดให้แล้วพี่ก็ไปเล่นไปเล่นได้เลย
โอเค
ไปดูนกบินกันเยอะๆตัวเป็นแสนเป็นล้านแล้วบินมาเกาะเราถ่ายรูปกัน
มีไฮยาซินไหมไฮยาซิน
มีครับมีไฮยาซินบินกันเยอะ
อยากเห็นไฮยาซินมากมากอ่ะ
ไปดูในในที่ช่องผมก็มีไฮยาซินบินด้วยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเมื่อกี้เราก็เดินทั่วทั่วไหมทั่วทั่วทั่วนะ
งานไม่ใหญ่นะแต่ว่าขาลากชิบหายเลย
เออมันมันต้องแวะทุกบูธเลยอ่ะเพราะว่ามันมันน่าสนใจทุกบูธเลยใช่ไหม
ประเด็นประเด็นคือไม่ได้แวะทุกบูธเดี๋ยวเดินไปซ้ำด้วยนะ
คุณสงสัยเหรอคุณสงสัยอะไร
ไม่เราเราเป็นคนชอบเราเป็นคนชอบสัตว์ไงเออแต่มีพวกคุณนะบางทีไอ้ไอ้ที่ผมเหนื่อยมากๆคือรู้ไหมเดินตามหาพวกคุณเนี่ย <laughs> หายไปไหนกันหมดนี่ถ้าถ้าเกิดว่าเอาเอาคลิปที่แบบว่าวิ่งหนีสัตว์มาเมื่อกี้นะมีหลายคนเลยนะโยนแมงมุมเขาทิ้งด้วยเมื่อกี้
ไก่
มีมีโยนแมงมุมทิ้งด้วย
เออดีนะของเขาไม่ตายอ่ะ
ไก่แล้วก็
วันนี้ก็ชาว Hobby Gang มีบางคนที่กลัวสัตว์นะครับวันนี้ได้รู้กัน
ก็ผมผมผมก็บอกแล้วเป็นเป็นการเปิดโลกสำหรับบางคนในกลุ่มด้วย
บอกเลยว่า อี พี นี้กูไม่ทำงานเลยกูให้เจมส์เลยกูกลัวมาก
แต่ว่าพี่เมย์ครับเราได้เปิดโลกหลายอย่างเนาะเราได้รู้ว่าทาง exotic เนี่ยมัน
ไม่วันนี้วันนี้ได้ความรู้เยอะเพราะว่าเพราะว่าพี่ๆที่มาเปิดบูธที่เนี่ยคือความรู้เขาแน่นมาก
ใช่
แน่นจริง
ๆแต่ละคนเนี่ยเป็น professional ในแต่ละชนิดที่เขาเลี้ยงเลยก็ว่า
ใช่
น้องบูธแมงมุมอ่ะ
ก็วันนี้เราก็เดินพาทัวร์งานนะวันนี้วันนี้ว่างๆเราแกงชาวแก๊งเราก็มาพามาเดินเล่นพอชอบคลิปเราแบบนี้อยากให้เราทำอีกก็บอกกันได้
challenge เลยแสนวิวแสน sub
อ่า
อะไรก็ได้
พูดเองนะ
น้องเอิร์ธฝากช่องหน่อยว่า
ครับไม่ได้พูดไม่ค่อยได้พูดนะครับฝาก subscribe ครับ Hobby Gang ครับแล้วก็ตามพวกเราได้ใน Facebook ต่างๆ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ใช่แล้วก็คอมเมนต์มาฮะคอมเมนต์เยอะๆอยากคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้พวกเราไปทำอะไรบ้างอยากให้พวกเราไปลองที่ไหนบ้าง
อยากด่าใครก็เม้นเลย
ใช่
เฉพาะไอ้ตัวข้างหลังไงด่าได้เลย
ด่าได้เลยนะฮะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะทำอะไรคุณคือแก๊งเดียวกับเราแล้วเจอกันครับ
Yeah Hobby Gang สวัสดีครับ